โอเคผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat แล้วก็สวัสดีคลิปภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสร้างฟาร์ม guardian ของเรากันต่อนะครับทุกคนก็ซึ่งภายในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาถางพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับให้กลายเป็นพื้นที่เรียบนะครับทุกคนก็เพราะว่าตอนนี้มันเป็นแบบยังเป็นรูปทรงปราสาทอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องมาถางพื้นที่กันนะครับให้ฟาร์มของเรามันแบบ เขาเรียกไงเป็นมันเรียบนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวนะอันนี้ผมก็ไปหาปีกเพิ่มเติมมาแล้วนะครับทุกคนก็ตีเติมตีให้มันแบบเรียบร้อยนะถ้าเราไม่ทำปีกเราไม่สามารถบินไปยังฟาร์มได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันไกลมากๆเลยนะโอเคเดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะครับไปผมไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเตรียมอย่างนี้เลยนะครับมันเป็น จอบนะครับทุกคนจอบเพชรก็ยังไม่ได้ทำจอบ netherite เหมือนเดิมนะครับก็เหมือนกับไอ้ที่ขุดอันนี้นะครับเพราะว่าขี้เกียจไปหาซะเกินนะโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ในนี้ก่อนละกันนะครับไปเราต้องการอะไรอีกดีอะมาไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอทำพูนิดนึงนะครับพูตอนนี้เราน้อยมากๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเรา เอากระดาษสักนิดนึงผมไม่ได้ฟาร์มไม่ได้ AFK เลยนะครับไม่รู้ว่า ยังมีกระดาษหรือเปล่าน่าจะยังมีอยู่แล้วมั้งนะเดี๋ยวเราดูแป๊บนึงนะครับโอเคยังมีอยู่นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราโอเค ประมาณนี้เอากระดาษแล้วก็เอาเป็น มีหรือเปล่าเนี่ยไม่มีเลยนะครับเอากระดาษเราก็มีอยู่นี่ว่าโอเคเดี๋ยวเราเอากระดาษสักประมาณนี้4ชุดไม่รู้ว่าฟาร์ม creeper ของเราจะได้หรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่ได้มา AFK เลยนะครับผมแทบไม่ได้มาเล่นนอกรอบเลยนะปั๊บมีหรือเปล่ามีอยู่ ชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยว มีโอ้มีแค่นี้เองอ่ะโอเคเดี๋ยวเขาตีโอเคช่วยมาตีหน่อยช่วยมาตีหน่อย โอเค ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งอัน น่าจะประมาณ2ชุดมั้งอุ้ยอะไรตกอ่ะ อ๋อแม่มด โอเคเดี๋ยวเอาไปเอาตรงนู้นอีกนิดนึง น่า2ชุดพอดีละมั้งนะเริบโอเคซึบ2ชุดพอดีนะครับเดี๋ยวครับ2ชุดน่าจะพอนะปึ๊บอย่างนี้อย่างนี้ปึ๊บอุ้ยพอผมคิดว่าพอ แล้วน้ำมันเป็นอะไร โอเคพอนะครับปั๊บเก็บนิดนึงใช้ประมาณ2ชุดนะในการเดินทางนะครับ2ชุดแบบนี้ เหลืออะไรอีกอะเราต้องการอะไรอีกเอ้ยอันนี้เก็บไปโอเคแล้วก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับไม่น่ามีอะไรแล้วนะไปเอาเดินทางกันเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เราไปเจอปราสาทกันเลยดีกว่านะครับไป let's go โอเคชวบลงจอดนิดนึงลงจอดดีๆนะเดี๋ยวล่วงตกตายอีกนะครับลงจอดดีๆโอเคก็ในคลิปที่แล้วที่ผมตายนะครับมันเป็นเพราะว่าผมลืมใส่รองเท้านะครับมันเลยแบบตกมาตายนะอันนี้รองเท้าผมมีเบาดุดขนนกอยู่นะครับเวลามันตกลงมามันก็จะเจ็บน้อยลงนะเดี๋ยวใส่รองเท้าไว้ตลอดเวลานะครับโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวผมต้องเอานี่มาเผาเพิ่มเติมนิดนึงอันนี้คือที่เผายังอ๋ออันนี้คือเผาแล้วอ๋อโอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนละกันนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มขุดกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะขุดยังไงดีครับเราจะขุดยังไงดีนั่นนะสิ ท็อตก็หมดแล้วด้วยเดี๋ยวเราท็อตข้างล่างก็ได้นะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มขุดกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวผมเอาที่ขุด netherite ดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีความแข็งแกร่งมากกว่านะครับมันจะได้พังแบบช้าๆนะนั่นนี่เดี๋ยวเอามา2อันเลยก็ได้โอเค ไป let's go ผมจะเล่นด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทโอเคเราก็จะขุดแบบนี้นะครับทุกคนผมกะว่าจะเอาสักระดับประมาณนี้นะครับนี่เอาระดับประมาณนี้นะนี่ระดับยืนพื้นตรงนี้เลยนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นน้ำเดี๋ยวเราต้องเอาฟองน้ำดูดด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราขุดไล่ตั้งแต่ข้างบนลงล่างดีกว่านะครับไป let's go ครับก็ไม่น่ามีอะไรนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าตรงเนี้ยผมก็จะอุดน้ำนะครับผมจะไม่ดูดน้ำข้างล่างนะผมก็จะปิดไปเลยนะครับปิดไปเลยนะปึ๊บโอเคโอ้ผิดมาลีนเดี๋ยวอันนี้ผมขอใช้นี้ขุดดีกว่าโอเคจะได้ ไม่ต้องขามนะครับนี่โอเคระหว่างนี้ก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับทุกคนไม่น่ามีอะไรนะครับสำหรับคลิปภายในวันนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนไปโอเคตรงนี้เป็นน้ำเอ้าแล้วผมใส่รองเท้านี้มันก็กลายเป็นน้ำแข็งอะสิโอ้ไม่น่าเป็นอะไรหรอกมั้งนะไม่น่าเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวผมลองขุดซิว่าโอเคมันก็หายเหมือนเดิม โอเคไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราถอดรองเท้าก็ได้นะครับทุกคนถอดรองเท้าเดี๋ยวตอนเราบินเราค่อยใส่นะครับนี่จำไว้เลยจำไว้เลยจำไว้เลยตอนเราบินต้องใส่รองเท้าตอนทำนี่ก็ถอดไปก่อนก็ได้นะไม่น่าจะมีอะไรนะครับไม่น่าตกมาตายอีกรอบนึงนะโอเคแล้วก็เราก็จะดูดยังไงดีผมจะดูดยังไงดีครับทุกคนไม่น่ามีอะไรนะก็ดูดอย่างนี้ เอ้าอ๋อ อันนี้มันเป็นไอ้นี่นะครับเดี๋ยวโอ้ผมลืมเอามาอีกแล้วเดี๋ยว เฮ้ยครับมาแท้ๆแต่ลืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปเอานิดนึงครับมาแท้ๆแต่ลืมเอามาใช้ พลั่วโอเคไม่ใช่พลั่วนะครับจอบ โอเคร่อนช้าๆดูดยังไงดีครับทุกคนดูดอย่างนี้เลยเหรอปั๊บโอเค ดูดไปทำไปนะดูดไปทำไปไม่น่ามีอะไรนะครับไม่น่ามีอะไรตื่นเต้นแล้วนะตอนนี้ชแวบ โอเคชแวบ โอเคน้ำเหือดแห้งหมดแล้วนะหมดหรือเปล่าไม่หมดนะครับ ยังเหลือตรงนี้ โอเคข้างบนนี้หมดแล้วนะครับก็จอดขุบโอ้เร็วขึ้นเยอะเร็วจริงๆเร็วเร็วเร็วถือว่าเร็วมากเดี๋ยวขึ้นนิดนึงโอ้เมื่อเทียบกับจอบไม้นี่ช้าช้าจัดเลยนะจอบไม้ไม่ไว้จัดเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องเอาไปอัปเกรดให้เป็น netherite ด้วยนะครับเดี๋ยวสักวันนะสักวันเดี๋ยวเราต้องมาอัปเกรดกับไอ้นี่ด้วยนะครับเป็นไอ้นี่นะจอบของเรานะครับฮะทำไมจอบของเรามันเปลี่ยนจากคำว่านุ่มนวลกลายเป็นใหม่สัมผัสคือยังไงครับทุกคนแต่ก็น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอมั้งนะ ไอ้ กระดึบกระดึบไปมานี่โอเคกระดึบไปมาอันนี้อุดเลยก็ได้โอเคขุดกันต่อนะครับทุกคนใหม่สัมผัสอะไรคือใหม่สัมผัสผมไม่เข้าใจว่ะอะไรคือใหม่สัมผัสวะนุ่มนวลตอนแรกก็ดีอยู่แล้วนะเปลี่ยนภาษาให้มันยากขึ้นเฉยเลยขั้นตอนนี้ไม่น่านานเท่าไหร่แล้วนะครับมันเป็นขั้นตอนง่ายๆนะก็แค่ขุดนะครับแต่ว่าก็น่าใช้เวลานะแต่มันไม่ยากนะครับไม่ยากเท่าดูดน้ำนะครับดูดน้ำผมแบบโอ้ดูดจนแบบไม่รู้จะดูดยังไงแล้วนะครับเมื่อยมากๆนะโอเคเดี๋ยวไอ้บล็อกพวกนี้ผมก็จะเอามาตกแต่งฟาร์มได้แหละครับทุกคนผมจะไม่ทิ้งนะเดี๋ยวเอามาตกแต่งฟาร์มนะครับทุกคน โอเคเอาผมได้อะไรอ่ะเป็นบล็อกใหม่เหรออ๋อ prismarine เข้มอ๋อเป็นบล็อกใหม่นะครับอ๋อโอเค ปลดล็อก achievement เฉยเลยปึ๊บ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 เดี๋ยวผมคิดว่าสักวันเดี๋ยวเราต้องไปตะลุยนี่ด้วยนะครับเป็นปราสาทพิกลินนะครับ ผมเรียกถูกหรือเปล่าปราสาทพิกลินขาวโหดนะครับที่เราเจอEP ไหนไม่รู้นะจะเจอนานแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปสำรวจเลยนะครับเผื่อเจอบล็อก netherite ด้วยนะครับทุกคนผมไปดูมานะว่าปราสาทพิกลินสามารถ drop แร่ netherite ได้ด้วยนะครับเราจะได้ไม่ต้องหานะก็ถือว่าดีนะครับเดี๋ยวรอสร้างอันนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปตะลุยกันนะน่าจะอีกสักประมาณสัก 2-3 EP เลยนะครับผมคิดว่าน่าจะเสร็จนะโอเคลดไป1อีกระดับเดี๋ยวขุดตรงนี้นิดนึงตรงนี้ก็เป็นน้ำแล้วนะครับ โอเคน้ำก็ไม่ใช่ปัญหาบล็อกบล็อกบล็อกโอเคเดี๋ยว โอเค มันเป็นน้ำหลอกอ่ะมันเป็นน้ำแบบบล็อกเดียวอ่ะผมก็งงเหมือนกันนะมันจะทำน้ำมาทำไมนะโอเค อุ้ยตอนนี้ pickaxe เราก็ลดไปนิดหน่อยนะถือว่าลดไปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่น่าพังนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเสร็จก่อนที่มันจะพังนะเดี๋ยวเราก็ซ่อมเลเวลจากแถวๆนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวตรงนี้อุดน้ำนิดนึงนะครับเอาไงดีครับทุกคนมันเป็นรอบๆใช่ไหม โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอุดก่อน ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมหายใจใต้น้ำนานจังนะก็ผมได้อัปเกรดหมวกมาแล้วนะครับมันเป็นหมวกหายใจใต้น้ำนะครับทุกคนมันก็สามารถอยู่ในน้ำได้นานขึ้นนานพอสมควรเลยนะปั๊บโอเคปาวางโอเค อู้ปึ๊บโอเคนิดนึงอายหนืดมากโอเคน่าจะพอนะ15อันรอบๆน่าจะวางพอนะครับปึ๊บโอเคนึบหนับนึบหนับนึบหนับติดไฟติดไฟโอ้ได้ปลาย่างมาด้วยโอเคถือว่าดีถือว่าดีปลาย่าง ปลาย่างเฉยเลยนะปึ๊บโอเคเรียบร้อยดิงกระเดวกระเดวกระเดว <laughs> ดิงกระเดวกระเดว ครับใคร ตรงนี้ก็เป็นน้ำอีกเหรอเดี๋ยวผมไล่อุดน้ำก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อยขุดทีเดียวนะครับในนี้มีน้ำโอ้ในนี้ก็มีน้ำอีกโอเคเดี๋ยวเราเอารอบๆก่อนเอารอบๆก่อน ชวับโอเคชวับปั๊บโอเคได้แล้วมั้งนะ โอเคได้แล้วนะครับ เดี๋ยวข้างในเหรอเดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อนไปฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ผมเห็นว่ายังมีอยู่นะขุดนิดนึงมันมืดนะครับขุดนิดนึงขุดนิดนึงโอเคตรงนี้ก็ ดูดซับไป โอเคหมดแล้วนะครับตรงนี้น้ำโอ้เหลืออีกบล็อกนึง ใช่หรือเปล่าบล็อกนึงโอเคอุดไปนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับ มา อย่าโหดแต่ในน้ำบนบกของพี่น้องนี่ไงโอเคได้ปลามา4ตัว <laughs> สุดยอดข้างในนี้เหรอข้างในนี้เป็นน้ำเดี๋ยว9บล็อกไม่รู้ได้หรือเปล่าโอเคได้น่าจะได้อยู่แล้วมั้งนะ ยังไงดีวะยังไงดียังไงปั๊บ โอเค ประมาณนี้ปั๊บเอาปั๊บโอเคโอ้ข้างล่างตรงนี้ก็หูเป็นน้ำหลายชั้นเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไล่ทำดีชั้นดีกว่านะเดี๋ยวงงนะครับ เดี๋ยวงงเดี๋ยวไล่ทำดีชั้นก่อนชั้นนี้ก็ไม่มีน้ำแล้วนะ โอเคต่อ เดี๋ยวนะผมขอทิ้งนิดนึงนะครับทิ้งบล็อกนี้บล็อกนี้บล็อกนี้ prismarine โอเคเดี๋ยวเอาไว้เก็บท็อตนะครับทุกคนนี่เก็บท็อตนิดนึงปึ๊บปึ๊บโอเค ประมาณนี้เพราะผมไม่ได้ craft torch เพิ่มมานะครับเดี๋ยวเก็บจากตรงนี้เอาก็ได้โอเค ปึ๊บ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 โอเคประมาณนี้ไอ้บล็อกพวกนี้ไม่ต้องเก็บหมดก็ได้นะครับเอาเก็บพอสมควรนะผมคิดว่าอันนี้ไม่ค่อยสวยนะเดี๋ยวเก็บมาเป็นแต่อันนี้ดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยอันนี้นี่เป็นบล็อกอันนี้นะครับผมคิดว่าอันนี้สวยสุดละสำหรับผมนะไม่รู้ว่าสำหรับทุกคนอันไหนสวยนะครับ เฮ้ยแต่อันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะเดี๋ยว ที่ผมทิ้งไปเมื่อกี้เหรอเดี๋ยวเก็บคืนนิดนึงโอเคตรงนี้อ๋อมันจะเป็นน้ำอยู่นะครับเป็นน้ำในห้องใช่ไหม โอเคเดี๋ยว เป็นน้ำในห้องเหรอห้องไหนอ่ะอ๋อมันมีหลายห้องโอเคเดี๋ยว ห้องนี้ ห้องไหนที่เราอุดไปแล้วนะอุ้ยแปลว่าน้ำเยอะนะเนี่ยข้างในนี้นะครับน้ำเยอะน้ำเยอะน้ำเยอะอุดนิดนึงอุดน้ำข้างบนปุ๊บปุ๊บมันเป็นน้ำมันเป็นร่องน้ำอะไรผมไม่เข้าใจอ่ะ อู้ มายังไงเนี่ยเอาโอเคเอามาเอาปลามาขอปลาหน่อยโอ้ไม่ drop ปลาโอ้แย่จัดเลยนะปลานี่มัน drop ยากกับ prismarine อีกนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปขุดไล่จากข้างบนดีกว่านะโอเคขุดไล่จากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ข้างในนี้มันยังมีน้ำอยู่นะครับเนี่ยใช่นะครับเดี๋ยวเอาไงดีครับทุกคนเดี๋ยวเราดูดน้ำก่อนดีไหมหรือว่ายังไงดีครับเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวดูดน้ำก่อนไปเลยก็ได้นะปุ๊บโอเค ปึ๊บดูดไปทำไปนะครับเจอตรงไหนก็ดูดปึ๊บโอเค ดึบห้องนึงจึ๊บโอเคอู้มันก็ดูดเกือบทั้งห้องเลยนั่นแหละปึ๊บโอเคยังมีอีกยังมีอีกเดี๋ยวเราจะได้เอาบล็อกนี่ขึ้นไปเผาทีเดียวเลยนะครับเอามา drop ไหนเนี่ยเอาน่าจะเข้าตัวมาแล้วหรือเปล่าอ๋อฟองน้ำอันนี้มันไม่ดูดน้ำปึ๊บโอเค ปั๊บปึ๊บฟาร์มนี้รู้สึกว่าเริ่มมีความหน่วงหน่วงนิดนึงแล้วนะครับ <laughs> หน่วงจัดเลยนะ โอเคปึ๊บโอเคเดี๋ยวใส่รองเท้าสักนิดนึงใส่รองเท้าแล้วก็บินฟิวโอเคเดี๋ยวเราเอาไปเผาเหมือนเดิมเผามีถ่านหรือเปล่าโอเคยังมีอยู่นะครับก็เดี๋ยวอย่างนี้ไปละกัน แบ่งอย่างละ2นะครับโอเคเดี๋ยวเราขุดกันต่อนะครับทุกคนตรงนี้โอเคน้ำตรงนี้ห้องนี้หมดแล้วนะน่าจะเหลือไม่กี่ห้องนะครับผมลืมเอาเตียงนอนมาด้วยนะสิครับทุกคนผมลืมเอาเตียงนอนมานะผมลืมเลยนะครับไม่เป็นไรไม่น่าจะมี creeper หรือว่ามีนั่นน่ะสิมี creeper หรือเปล่าเนี่ยอุ้ยไว้ใจไม่ได้นะ creeper เนี่ยอยู่ดีมาจะเอะตุ้มข้างหลังเราเดสมอลเล่อีกรอบนึงนะ เฮ้ยประมาทไม่ได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวประมาทไม่ได้เลยนะครับทุกคน ประมาทไม่ได้เลยนะครับประมาทไม่ได้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาต อนุญาตเอาเกาะมาด้วยเลยแล้วกันนะเอาไว้สับนะครับโอ้ยเดี๋ยวลืมเปลี่ยนเดี๋ยวลืมเปลี่ยนโอเคปึ๊บนี้ก่อนขออนุญาตสับอย่างนี้แล้วกันนะครับทุกคนเพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินอย่างน้อยเกาะก็หนาขึ้นมานิดนึงนะอุ้ยไม่นิดนะครับเกาะก็หนาเยอะเลยนะถ้าเป็นเกาะนะครับถ้าเป็นพวกกางเกงรองเท้านี่ก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะโดนระเบิดใกล้ๆไม่น่าตายนะผมคิดว่าเกาะเราน่าจะอุ้ยหนานะครับทุกคน netherite เลยนะไม่ใช่เพชรนะครับ อู้โอเคล่วงลงมาอีกแล้วโอ้ผมคิดว่าเยอะนะนี่ไม่น้อยนะไม่น้อยเลยนะครับถ้าขุดหมดนี้นะเพราะว่ามันมีแต่ตามซอกตามซอยเยอะอยู่นะครับโอ้มืดตึบมืดตึบเดี๋ยวนะ ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะมองแล้วจะแบบปวดตาหรือเปล่านะเพราะว่ามันมืดนะครับเดี๋ยวแมวดีกว่าแมวดีกว่าเดี๋ยวคนดูปวดตานะครับเดี๋ยวปักถอดนิดนึงนะปึ๊บโอเค เอาให้มันสว่างสว่างเข้าไว้เสียงดุบดับดุบดับดุบดับกันใหญ่เลยโหแล้วตรงเนี้ยเป็นน้ำหมดเลยนะโอ้ เยอะนะครับเยอะเยอะเยอะโอ้ตรงนี้น้ำเต็มเดี๋ยวโอ้ฟองน้ำมาตรงนี้ได้อย่างไรเอ้า ฟองน้ำเราหายไปไหนเนี่ย เอ้า ฟองน้ำ โอเคตายแล้วนะครับหรือว่าผมจะไปเอาฟองน้ำเพิ่มดีครับทุกคนเดี๋ยวแล้วฟองน้ำมันอยู่ไหนล่ะเนี่ยโอ้โห เยอะนะเนี่ยโอ้โหมืดตับเลยตรงนี้เดี๋ยวดีนะผมเอาไอ้นี่มานะครับการหายใจใต้น้ำนะมันก็เลยแบบลดช้านิดนึงนะดีแล้วครับดีแล้วครับที่ผมขับมา ขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึงผมไม่รู้ว่าที่เก็บฟองน้ำอีกอันนึงมันไปอยู่ตรงไหนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกันโอเคปักถอนนิดนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยไล่ทุบช็อตคืนนะเดี๋ยวมันมืดเกินไปนะครับเดี๋ยวคุณดูมองไม่เห็นโอ้ เอาล่วงมาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้มีฟองน้ำได้ยังไงเนี่ยโอเค โอเคตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึง โอเคก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะตรงนี้มันเป็นตรงไหนเอ่ยอ๋อตรงนี้นะครับ ได้เดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยสิโอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยนะว่าทำเสร็จหรือยัง ปึ๊บโอเค30อัน30อันปึ๊บโอเคได้แล้วนะครับฟิวเนื้อนิดนึง โอเคตรงนี้น้ำทะโอ้น้ำทะลักเต็มเดี๋ยวเข้าไปนิดนึง ปึ๊บปึ๊บโอเค ดูน้ำดูน้ำดูน้ำต้นตอน้ำมาจากไหนโอ้ดืดมากดืดจัดเลยนะครับ ปุ๊บโอเคปุ๊บโอเคน้ำตรงนี้ ตรงนี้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 ปุ๊บโอเค ปุ๊บตรงนี้มีน้ำอยู่หรือเปล่าโอเคไม่มีน้ำแล้วนะครับ มับตรงนี้อันนึงก้อนนึงโอเคตรงนี้อีกก้อนนึงน่าจะหมดแล้วโอเคเอา โอเคหมดแล้วนะครับไปข้างในนี้มีน้ำหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีแล้ว <laughs> โอเค โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งระดับนะครับทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวนะ ขอนับดูนิดนึงนะครับ ก็เหลืออีกไม่เยอะแล้วนะ หรือเปล่า <laughs> ให้พูดอีกทีสิก็เหลืออีกประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็1 2 3 4 5 6เหลืออีก7ชั้นนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราทำกันต่อนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ตอนนี้ก็ ลดไปนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อย ก็ตัวนี้จะเป็นน้ำเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูดน้ำกันอีก วู้ตัวนี้เหมือนว่าจะเป็นห้องฟองน้ำนะครับทุกคนเฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วโอเคเราขุดมาจนเจอห้องฟองน้ำจนได้นะครับทุกคนนี่ห้องฟองน้ำนะครับเดี๋ยวเราเก็บกลับไปเผาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูดน้ำกันเพิ่มเติมด้วยนะครับอุ้ยดีดีดีน่าจะมีประมาณ32อันมั้งน่าจะจำไม่ผิดนะครับ32อันนะโอเค เดี๋ยวขุดไปก่อนนะครับเดี๋ยวไล่เก็บทีเดียว ปั๊บปั๊บอู้รวดเร็วรวดเร็วทันใจนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคโอ้ยน่วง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  น่วงน่วง ปั๊บปั๊บ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวซึบโอเคดูดไปเลย ปั๊บออกปั๊บโอเคประมาณนี้ นึบโอ้พวกเราหวังว่าจะไม่พังนะไม่น่าพังหรอกมั้งนะครับข้างล่างโอ้ตอนนี้มีเยอะแล้วนะฟองน้ำอุ้ยดีดียิ่งมีเยอะยิ่งดีนะครับนี่หวังว่าจะเจอห้องฟองน้ำอีกนะครับผมจำได้ว่ามันมีกี่ห้องไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะมา 3-4 ห้องเลยนะครับเยอะมากๆนะเยอะจริงนะครับฟองน้ำตรงนี้ก็เป็นน้ำอีกแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูดนิดนึงปั๊บวางตรงกลางโอ้ดูดไม่หมดปั๊บโอเคตรงนี้บล็อกธรรมดาอุดโอเค เอา น้ำไม่หายเดี๋ยวคืออย่างว่าโอเคนี่ไงล่ะ โป๊ะเป้ง <laughs> โอเค โอ้ห้องน้ำอีกแล้ว ปั๊บหายหรือเปล่าปุ๊บปั๊บอุ้ยห้องน้ำหลายห้องเลยนะเนี่ยเดี๋ยวโห เยอะนะครับเยอะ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  เยอะไม่พอแล้วมันหนืดด้วยเนี่ยสิเดี๋ยวนะ ปึ๊บโอเค ดูปั๊บโอเคดูทีเดียวหายทั้งห้องแจ๋วปั๊บตรงนี้ก็น่าจะดูทีเดียวหายทั้งห้องอีกเหมือนกันโอ้ยมันหนืดมากหนืดโอเค มับโอเคดูทีเดียวหายเกือบทั้งห้องโอ้อันนี้เป็นห้องใหญ่นะเนี่ยอันนี้เป็นห้องใหญ่นะครับเป็นตรงกลางเลยนะตรงกลางปราสาทเลยนะครับ อึ๊บอ๋อนี่เคโอ้โห ไหลมาตามกระแส ปังเบ๊ะเบ๊ะเขาให้เบ๊ะเดี๋ยวอุดนิดนึงอุดนิดนึงไม่ไหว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 น้ำแรงมากกระแสน้ำเชี่ยวจัด โอเคโอเคนิดนึงขออุดน้ำนิดนึงนะครับปึ๊บโอเคได้แล้วมั้งโอเคห้องนี้ก็ปลอดน้ำไปที่เรียบร้อย โอ้นี่ไงเสียงต่อแจะต่อแจะ ปั๊บ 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 เอาฟองน้ำคืนนิดนึงตอนนี้เหลือ9ฟองน้ำแห้งโอเคเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปเผาก็ได้นะนี่ขึ้นไปเผาน่าจะได้ประมาณหูเป็นชุดเลยนะครับประมาณเท่าไหร่เอ่ยเนี่ย59เองเหรอ59ใช่ประมาณ59นะครับ โอเคขึ้นไปนิดนึงเดี๋ยวขอขุดตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ โอ้นี่ไงครับทุกคนนี่ห้องฟองน้ำอีกห้องนึงนะครับโอ้ยแจ๋วมันมีหลายห้องนะครับทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวโอ้อันนี้เราเจอ3ห้องแล้วนะครับโอ้ย แจม ถือว่าแจมเลยนะครับ โอเคเหมือนเดิมไม่มีอะไรปึ๊บทิ้งไปเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ฟองน้ำโอเคไปคุยกันต่อนะครับฟองน้ำโอ้โห อิ่มเลยนะครับโอ้ยน้ำแรงน้ำแรงน้ำแรง ปั๊บโอเคดูดน้ำออกนิดนึงโอเค ปั๊บประมาณนี้ ปั๊บปั๊บ ห้องนี้ไม่น่ามีอะไรมั้งเนี่ยโอเค ดูดออกนิดนึงนะครับ ปั๊บโอ้มันยังมีน้ำข้างบนอีกโอเคเดี๋ยวเราขุดคืนนิดนึงตรงนี้น้ำมันไหลมาจากไหนเนี่ยโอ้อ๋อมันไหลมาจากนี้โอเคอุดไป โอเคสวยงามได้แล้วนะครับ โอเคหายแล้วน้ำปั๊บเก็บฟองน้ำคืนนิดนึง จึ๊บโอเคเราได้ฟองน้ำมาโอ้ชุดกว่าแล้วนะครับโอ้ถือว่าดีถือว่าดีโอ้ตรงนี้มันเป็นน้ำอีกแล้วอ่ะ <laughs> โอ้เป็นน้ำอีกแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวว่ายขึ้นนิดนึงว่ายขึ้นว่ายขึ้นว่ายขึ้นโอเคว่ายขึ้นนิดนึงนะครับโอ้ตรงนี้เป็นน้ำอีกแล้วนะครับรอบๆนี้ก็น่าจะเป็นน้ำหมดเลยมั้งเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับน่าจะเป็นน้ำหมดเลยนะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปนิดนึงนะครับขึ้นไปเผาฟองน้ำนิดนึงได้มาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวโหถ้าเราแบบวางทีน่าจะแบบเยอะน่าดูนะ แบ่งครึ่งนิดนึง โอเคเดี๋ยวแบ่งอีกสักเตาปุ๊บแบบนี้ โอเคไปกันต่อนะครับทุกคนก็หายไปเยอะพอสมควรนะ ประมาณ 20% แล้วนะครับโอ้ห้องนี้น้ำโอ้ห้องนี้น้ำค่อนข้างจะเยอะเลยนะห้องเนี้ย โอเคขึ้นนิดนึงขึ้นโอเค ได้อยู่หรอมั้งนะโอ้ฟองน้ำเราก็เยอะไม่แพ้กันเหมือนกันนะโอ้ หลายตัวจัดหลายตัวจัดเยอะเกินเยอะเกินใจเย็นครับใจเย็นครับเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บโอ้ยยิงไม่หยุดโอ้โห โอ้เลเซอร์ส่อง เดี๋ยวอาหารนิดนึงปึ๊บโอเค ตอนนี้ก็เริ่มมืดอีกแล้วนะครับทุกคนเริ่มมืดอีกแล้วนะโอ้ตอนนี้มีฟองน้ำเหลือโอเค เก็บฟองน้ำฟองน้ำโอเคฟองน้ำนี่จำเป็นเดี๋ยวเราดูซิเผาเสร็จหรือยังปึ๊บโอเคต้องลงในน้ำนะครับทุกคนอย่าหาลงบนบกเด้อไม่รู้ว่าจะตกมาตายตอนไหน ตอนนี้ก็กิน pickaxe ผมไปครึ่งหนึ่งแล้วนะโอเคกินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ pickaxe โอเคอีกโอเคเดี๋ยวเจนั้นไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับทุกคนผมก็แค่ขุดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูดซับน้ำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จเลยดีกว่านะครับไป
1 hour later.
โอเคเสร็จแล้วนะครับทุกคนนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่โคตรโล่งเลยนะตอนนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงเนี้ยครับทุกคนเห็นตรงนี้ปะเนี่ยเอาตรงเนี้ยออกนะครับนี่ให้แบบเป็นพื้นที่เรียบๆนะครับนี่เอาตรงนี้ออกให้หมดเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะปูพื้นแบบนี้นะครับทุกคนแบบนี้เลยนะนี่ก็ผมไปซ่อมเลเวลมาแป๊บเดียวนะครับบล็อกหายหมดเลยนะเก็บไม่ทันเลยนะครับบล็อกมันหายไปหมดแล้วก็ ไม่เป็นไร ปึ๊บเดี๋ยวขออุดน้ำนิดนึงนะครับโอ้ใส่รองเท้านี้เดี๋ยว ต้องถอดนะต้องถอดรองเท้านี้ต้องถอดนะครับโอเคทิ้งไปไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มกันใหม่ก็ได้นะไอ้บล็อก prismarine นี่นะครับตึ๊บโอเคเดี๋ยวต้องวางรอบด้านโอเคใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับปึ๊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 บ ใกล้เสร็จแล้วนะใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียวนะครับโอ้บล็อกโอเคเหลือบล็อกอันนี้ โอ้ผมลืมเก็บบล็อกผมไม่น่าเลียผมปล่อยแป๊บเดียวบล็อกมันหายไปเลยนะ โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนโหโคตรโล่งอะตอนเนี้ยครับทุกคนดูดิ โคตรโล่งเลยนะ โอ้โห โอเคแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาทรายพวกนี้ออกนะครับทุกคนให้แบบเป็นกำแพงแบบเรียบๆนะครับทุกคนเห็นป่ะมันยังแบบมีอย่างเงี้ยอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราต้องเอาออกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเก็บไปนิดนึงนะครับ ไปโอเคไม่น่ายากนะครับขั้นตอนนี้ลงไปอุ้ยเดี๋ยวตายใจเย็นๆต้องลงแบบใจเย็นๆ โอเค ไปนะครับแล้วก็วางแบบนี้นะครับทุกคนปึ๊บโอเคก็ขั้นตอนนี้ง่ายนะ แถวสุดท้ายโอเคได้แล้วนะครับตอนนี้ อุ้ยแล้วน้ำมันไหลอะไรวะน่ะ โอเคแถวสุดท้ายปุ๊บโอเคโอ้ตรงนี้มันเป็นร่องอ่ะเดี๋ยว ต้องอุดร่องนิดนึงโอ้บล็อกหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวอุดเป็นทรายไปก่อนก็ได้นะโอเค ได้นะครับเดี๋ยวอุดเป็นทรายไปก่อนโอ้มีซอมบี้เกิดเดี๋ยวมันมืดนะตอนนี้โหบวกกับฝนตกด้วยโอ้ย มืดอีกแล้วแล้วก็ฝนตกอีกแล้วสร้างทีไรฝนตกทุกทีโอ้มืดตึบโอเคเดี๋ยวปักถอนนิดนึง มืดเกิน <laughs> มืดเกินนะตอนนี้โอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวไล่ปักไฟนิดนึงนะโหมืดจัดเลยนะครับโอ้บวกกับฝนตกอีกเดี๋ยวปักไฟนิดนึง monster เกิดเต็มโอ้ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ทั้ง skeleton ทั้งซอมบี้โอ้ creeper โอ้ใจเย็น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  โอเคเดี๋ยวขึ้นไปอุดน้ำนิดนึงทำไมน้ำมันรั่ววะเนี่ย โอเค โอเคก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนฟาร์ม guardian ของเรานะตอนนี้ โอ้ โคตรใหญ่เลยนะดูดิ โอ้ซอมบี้เกิดเต็มโอเคสายคลิปภายในวันนี้ผมคิดว่าน่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปภายในวันนี้ ไปแล้วผม สวัสดีครับ